เป็นตัวกลางประสานงานระหว่างไอ้ก้อนข้อมูลนี้นะคะ กับโปรแกรมประยุกต์ต่างๆนะคะ เป็นเจ้าโปรแกรมประยุกต์ต่างๆนะคะ นี่ครูก็ยกตัวอย่างระบบงานคลังสินค้าหน้าร้าน POS นะคะ นักศึกษารู้จักเครื่อง POS ใช่ไหมคะ เครื่องบันทึกเงินสดอะนะ เขาเรียกว่า point of sale ใช่ไหมเครื่อง point of sale พวกร้านขายของก็จะมีพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ นี่ก็สรุปนะคะ สรุปว่า เจ้า Database เนี่ยมันสามารถเก็บแล้วก็นะคะ แชร์ใช้ร่วมกันได้นะคะ นะแล้วก็เจ้า DBMS เนี่ยมันก็เป็นซอฟต์แวร์ระบบตัวหนึ่งนะคะ โดยปกติแล้วถ้าพูดถึงซอฟต์แวร์ระบบ เราก็มักจะ นึกถึงแต่ ระบบปฏิบัติการใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว DBMS ก็เป็นซอฟต์แวร์ระบบตัวหนึ่งนะคะ เป็นซอฟต์แวร์ระบบตัวหนึ่ง นะคะ ข้อเสียของ DBMS มีไหมมีค่ะไม่ใช่มีแต่ข้อดีนะ ทุกอย่างอะมีทั้งดีและก็เสียนะคะ มันเป็นยังไงอะคะ มันสลับซับซ้อนมัน complexity เนาะ อย่างคนที่ไม่ได้เรียนมาเนี่ยก็อาจจะงงๆหน่อย สลับซับซ้อน ไม่ใช่ใครๆก็จะออกแบบระบบได้นะ ไม่ใช่ นอกจากมันสลับซับซ้อนแล้วมันเป็นยังไงคะ ขนาดของมัน Data มันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ พอมันขนาดใหญ่เนี่ย การเข้าถึงข้อมูลอะไรมันก็เริ่มช้า ครูถึงบอกว่ามันก็เลยมีสาขาใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่น Data Warehouse ใช่ไหมคะ Data Mining อะไรพวกนี้เกิดขึ้นมา เพื่อไปนำเอาข้อมูลใน Database ไปใช้งานในแต่ละลักษณะที่ต้องการนะคะ cost ค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายสูงไหม สูงนะคะ นอกจาก cost ที่เกี่ยวข้องกับฮาร์ดแวร์แล้วก็จะมีในการใช่ไหมเปลี่ยนข้อมูลเดิมเข้าไปในฐานข้อมูลใหม่อย่างเงี้ย convert เป็นการเปลี่ยน จากเดิมทำอยู่ใน Excel อยู่ในรูปแบบของ Text และมีฐานข้อมูลขึ้นมา จะเอาข้อมูลเดิมๆที่มีอยู่เข้าไปในฐานข้อมูลใหม่อย่างไร ก็ต้องเสียตังค์ เอามา convert ให้มันอยู่ใน format อันใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ เสียตังค์นั่นแหละค่ะ Performance and high impact of failure ประสิทธิภาพกับสิ่งที่จะล้มเหลวเนี่ยมันมีพอๆกัน นะถ้าหน่วยงานไหน มีแล้วใช้งานอย่างเต็มที่ประสิทธิภาพก็จะเกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้าหน่วยงานไหนซื้อฉันมีแต่ไม่ใช้มันก็เกิดโอกาสนะไม่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน ใช่ไหมคะวันก่อนครูไปประชุมที่กรุงเทพ ไปเรื่อง iPad เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ แท็บเล็ต นะ กำลังดังใช่ไหม เป็นโครงการของ รัฐบาล One Tablet per Child เขาใช้โครงการนี้ OTPC One Tablet per Child นะคะ One Tablet per Child เขาก็ โชว์รูปนะไม่ใช่ของจริง แท็บเล็ตยังไม่มาค่ะ นะ <laughs> ใครที่มีลูกอยู่ป.1 ก็ <laughs> รอเกอร์ไปก่อนนะเจ้าแท็บเล็ตนั้นยี่ห้ออะไรนะมาจากจีนนั่นแหละมาจากจีนนะยี่ห้ออะไรครูเขาไม่โชว์ยี่ห้อให้เห็นชัดๆนะ หน้าจอเนี่ย7 นิ้ว นะคะหน้าจอ7 นิ้วนะเครื่องหนึ่งตกประมาณ 3,000 กว่าบาท นะ 3,000 ทั่วประเทศเนี่ย 100,000 เครื่อง 100,000 เครื่อง คูณ 3,000 เข้าไป ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะในการซื้อแท็บเล็ต นะ ไม่พอเพราะว่ามีแท็บเล็ตอย่างเดียวมันใช้ไม่ได้ไง เพราะว่าไอ้สิ่งที่ใส่เข้าไปในแท็บเล็ตเนี่ยเป็น content จริง content นั้น ยังไม่เสร็จ content ก็คือเนื้อหาใช่ไหม ที่ตาม8 สาระ9 สาระอะไรนะต้องยัดเข้าไปอีก ก็ไปจ้างทำ content นะ ไม่รู้ละกี่ล้านไม่รู้ไม่เปิดเผยตัวเลข ยังไม่พอค่ะ ทั่วประเทศต้องได้เท่ากันหมดใช่ไหม ก็ต้อง ลงไปติดวิฟิให้แต่ละโรงเรียนใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมล่ะเพราะว่า ฐานข้อมูลไอตัวข้อมูล content นะคะมันจะถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เป็น centralized ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ ใช่ไหมที่กรุงเทพ เด็กทุกเครื่องก็จะต้องลิงก์วิฟิเข้าไป เพื่อไปดึงข้อมูลจาก centralized ตรงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นในการไปวางระบบ เครือข่ายอะค่ะแต่ละโรงเรียนเนี่ย ลงทุนอีก กระทรวง ICT ลงทุน แค่นั้นยังไม่พอโรงเรียนบอกไม่ใช่อยากได้นะ เพราะมันมีแต่งานมาไง ครูที่โรงเรียนนี่ก็จะไม่พออยู่แล้วต้องไปดูแลไอ้ network นั่นอีกขนาดเครื่องครูเองยังเข้าหลุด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 เลยนะ <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วความเร็วแค่ไหนถึงจะพออ่ะ นะค่าไฟก็ต้องขึ้นอีกเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ ถ้าเอาให้เด็กเอากลับบ้าน
เดี๋ยวหายอีก
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาหลายอย่างนะคะ นะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะมีผู้เชี่ยวชาญเขาก็มาพูดให้ฟังว่าเขาติดตามประเทศเกาหลีใต้ เกาหลีใต้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นประเทศที่พัฒนาขึ้นมาโดดเด่นมากในช่วง10 ปีนี้นะคะเกาหลีใต้เนี่ย เดินรอยตามญี่ปุ่นนะคะเดินรอยตามญี่ปุ่นก็คือ ใช้สร้างพยายามสร้างเทคโนโลยีเองรับจ้างเขาก่อน ซัมซุงเนี่ยรับจ้างญี่ปุ่นทำนะเมื่อก่อนเนี่ย ไปทำยี่ห้อโตชิบ้าอะไรเงี้ยพอตอนหลังมา รู้ มีความรู้เองสร้างเอง นะแล้วก็ใช้แบรนด์ของตัวเองเลยนะคะออกมาตีตลาดนะ เขาให้การสนับสนุน ทางด้านการศึกษาเยอะมากเกาหลีใต้ เขาไปดูงานที่เกาหลีใต้มาประมาณ 4-5 ปีติดต่อกันทางด้านการศึกษาเนี่ยค่ะ เขาถ่ายวิดีโอให้ดู ครูของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะเขาจะเตรียมการสอนตอนเย็น เพื่อที่จะสอนเด็กในวันถัดไปใช้เวลาเตรียมเนี่ย1 ชั่วโมง 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นครูทุกคนจะว่างแล้วมานั่งเตรียมว่าพรุ่งนี้จะสอนอะไรการเตรียมของเขาเนี่ยค่ะเขาจะมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องนึง แล้วเขาก็จะมี content นี้ก็อยู่ศูนย์กลางนี่แหละค่ะอยู่ในเมืองหลวงกรุงโซลของเขานี่แหละ แล้วก็คลิกเขามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะของเขาความเร็วสูงจริงๆคลิกปุ๊บแล้วมาเลยอ่ะแบบเป็นมัลติมีเดียอะไรเนี่ยค่ะ เขาแค่คีย์วัตถุประสงค์เข้าไปว่าเขาจะสอนเรื่องอะไร คีย์เข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปดึงจากฐานข้อมูลมาว่าสิ่งที่จะต้องสอนพวกนี้มีอะไรบ้างครูเลือกมาไว้ค่ะครูเลือกแล้วครูก็ดูเท่านั้นนะคะ แต่ในห้องเรียนเขาเนี่ยจะมีทีวีอยู่จอหนึ่ง จอประมาณนี้ค่ะ เด็กก็ห้องหนึ่งก็30 คน ครูก็ จะใช้คอมพิวเตอร์ตรงนี้ค่ะเปิดสิ่งที่เตรียมไว้เมื่อวานนี้แต่ว่าจอของ ทีวีเขาเนี่ยจะเป็น interactive ใช้มือกดสัมผัสได้เลยนะคะ เด็กก็จะมีหนังสือเด็กเขาใช้หนังสือนะคะแต่ในหนังสือนั้นเหมือนกันกับ บนทีวีแต่ครูเนี่ยจะอธิบายเพิ่ม ครูก็จะอธิบายเพิ่ม เขายังไม่แจกแท็บเล็ตเลยค่ะนะ <laughs> เป็นอะไรที่ทั่วโลกตะลึงมากว่าประเทศไทยเนี่ยแจกแท็บเล็ตนะ เรามีตังค์ มีตังค์
เด็กเราเก่ง
แล้วผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกว่าเขาไม่เป็นห่วงเด็กค่ะ เพราะเด็กเนี่ยเขาเปิดรับทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมเขาไม่กลัวหรอกมีอะไรครูก็เล่นคีย์กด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 แต่คนกลัวครู ครูนี่แหละกลัวพังกลัวมันจะเป็นอะไรกดตรงไหนวะ <laughs> ใช่ไหม ใช่นะคะ